ตัวใหญ่ครับ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไม่ได้ทั้งร้านเลย ให้โดนกระดานจะให้โดนกระดานแล้วก็เด้งลงก่อนนะครับเลือกสีขาวให้ลงก่อนนะ เหรียญ 10 เหรียญเดียว เหรียญ 10 เหรียญเดียวให้ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ
ตัว สามดอกสามตัว จะแจกกี่ดอกก็ได้กับเขาเนี่ยนะคะ ตรงนี้เลย หนูเอื้อมได้ เอื้อมเลย เอื้อมเลย ได้อยู่ค่ะ ชายด้านนอก ด้านนอก ด้านดูด้วย
ฮะ
กี่ดอกจ๊ะ สาม สามดอก ดูป้ายสามดอกเลย
ป้ายสามดอก
มีดอกไหม สะสมไหม สะสมอีกสี่ดอกนะคะ 60 บาท นับไป นับไป
จะเอาอะไร อันนี้ก็ได้นี่ ห่างกันไหม
กี่ดอกจ๊ะ
เข้าไปอีก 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 สอง สาม
จ้า
เป็นเจ็ด
ดอกแล้วลูก รอบแรกสาม รอบที่สี่
เป็นเจ็ดดอก
เจ็ดดอก เลือกเลยค่ะ ตัวใหญ่ ดอกเดียวลูก จะได้ทั้งร้านสองตัวนะคะ ตัวใหญ่ เอาไหม เอาไหม ก่อนก็ได้ค่ะ
เอาอะไร
ไปเรื่อยๆ ไหม เจ็ด มันได้เจ็ดนะ
จะเอาอะไร ผ้าห่มเหรอ
ไม่แน่ใจ
ปาเลยลูก ปาเลย ปาบ้านเต็มเลยจ้า
จะเอาอะไร
ดอกจ้า สามดอกนะ
อีกดอกนึงมันถึงจะได้แปด ถึงจะได้ตุ๊กตาสองตัว
เอาอีก เอาอีกดอกก็ได้
สามดอกนะ เอาหนึ่งดอกสองนะคะ นอกนั้นสี่ดอกหมดเลย
ว่าจะเอาเด็กมันเอานะ
เอาเหรอ
ไม่
อ๋อ ไม่เลือกไว้ก่อน <laughs> ไม่ทัน เด็กเอาก่อนละ
ไม่ หนูแจกกี่ดอก
ไปเลือกเอาเลยเร็ว
ยัง
<laughs>
กี่ดอกคะ
10 บาท 10 บาท
<laughs>
เบาๆ ครับ พยายาม
ดอกสองดอกสามดอก
อันนี้สองดอก
ที่คุณจะปาแจกดอกไหนนะคะ นี่ลูกสาวถ้าไม่พอใจสะสมได้แบบเขาค่ะแบบคนเมื่อกี้เนี้ย ซื้อได้อีกนะคะซื้อดอกเลย ดูป้ายสองดอกไอ้ดอก
สิบบาทนะครับ10 บาท
สามดอกเลือกไปเลยแบบคนเมื่อกี้เนี้ยค่ะ
เราแจกผู้ใหญ่นะครับ
เอาเข้ามาเลยค่ะ
สีขาวแล้วมา
ลูก
ฮะ นั่นไงหมีขาวมีกระดิ่งนะเออ
โอเคจ้า กี่ดอกคะกี่ดอกกี่ดอกจ้าสามดอกเลือกเลยค่ะ
แจกผู้ใหญ่แจกผู้ใหญ่นะครับ
แดงครับ แดง วันนี้มาร้านนะคะ
ได้นะครับ10 บาท10 บาท เราที่โดนกระดานแล้ว เรียกลงของได้เลยครับ เหรียญ10เหรียญเดียวครับเหรียญ10เหรียญเดียวครับให้ตัวใหญ่เลยครับลูกละ10 บาท ลูกละ10 บาทลูกละตัว เล่นไปครับ10 บาท เข้าเดียวได้เลยครับ10 บาทคุณพี่ดู
กี่ดอกจ้า
ตัวที่โดนกระดานนะครับ
มีอะไรเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
ด้านในเลยจ้ามาเลยค่ะดอกบัวค่ะอันนี้ดอกคะ
อ่า
10 บาทจะ10 บาท
อันนี้สองดอก
แจกตัวใหญ่ครับแจกตัวใหญ่ได้เลยได้เลยได้เหรียญ10เหรียญเดียว
ฮะ
สามตัวค่ะ
10 บาทเข้าเดียวได้
เออเอาเรื่อยบอกเลย
เอากี่ดอกคะ ดอกเดียวถ้าไม่อยากได้สะสมได้ต่อไหมต่อไหม
เอา
ดอกเดียวเหรอไม่เอาสามดอกนะ ดอกละตัวนะ สามดอกสามตัวเอากี่ดอก
10 บาท10 บาทเดียวให้ตัวใหญ่ครับ เราแจกตัวใหญ่เราแจกตัวใหญ่ ลูกบอลไหมจ้า กระดานแล้วก็เด้งเข้ากล่อง
ไม่เป็นไรแต่ก็ได้
เอาตัวไหน ได้อีกตัวไหมหรือว่าครบแล้ว อ๋อ
มันหนึ่งสี่
ดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆนะครับให้โดนกระดานแล้วก็เด้งเข้ากล่องเอาลูกบอล